สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้จินมาอัดรายการหนูหน่อยกูอีจูก่อนจะอัดโตจริงก็สิขอห้องเล่นๆให้ฟังก่อนนะคะเนาะ แตงโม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 ลูกโตๆรสหวานเคยรับประทานถูกอกถูกใจ
L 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 L
แตงโมจินตรามาใหม่แตงโมจินตรามาใหม่พาดูข้างในเนื้อแดงจะบายวันนี้มาขายราคาไม่แพงวันนี้มาขายราคาไม่แพงเอาไหมชิมไหมพี่จ้า เอาไหมชิมไหมพี่จ้าแตงโมจินตราเปลือกบางเนื้อแดงเอาไหมขายไอไม่แพงเอาไหมขายไอไม่แพงข้างในไม่แดงยอมให้ชิมฟรีพิสูจน์เลยพี่ไม่ดีไม่เอาเงินพิสูจน์เลยพี่ไม่ดีไม่เอาเงินทำเมินทำมองเลยเจ้า ทำเมินทำมองเลยเจ้ามาซื้อเอากับข่อยในพี่ให้กินฟรีแล้วจังค่อยซื้อหรือสิซื้อแล้วจังค่อยกินคันได้กินเบิ่งแล้วเจ็บหัวปวดแอวกินแล้วให้สวงบ่ต้องห่วงของจริงแท้ๆเอาแม่อยากแค่มองลูกหนึ่งนะไม่พอสองลูกหนึ่งนะไม่พอสองลูกสองไม่พอเอาสามสี่ห้า
เราซื้อเทปฟังกันไหม
ขอบคุณค่ะ
เอาคือจบจุดนี้
ก็จบก็จบซื้อเทปฟังกันไหมคะขนาดนั้น
ห้าสี่ห้าตอนนี้